วันนี้จะมาบอกเคล็ดลับของแตงกวานะคะว่าแตงกวามีประโยชน์อย่างไร วันนี้เรามายำแตงกวาเพื่อความสดชื่นกันนะคะส่วนใหญ่ทุกคนก็จะเล่น Facebook นะคะเล่นออนไลน์นะคะแล้วจนทำให้ชีวิตหรือว่าร่างกายของเราไม่สดชื่นเนาะวันนี้เมนูนี้จะทำให้ทุกคนสดชื่นลองไปทำดูนะคะยำแตงกวานะคะก็จะใส่แค่ขิงนะคะขิงหั่นฝอยแบบนี้หรือว่าขูดก็ได้นะคะแล้วก็แครอทมีน้ำมะนาวแล้วก็แตงกวาแล้วก็ซอสนะคะจริงๆแล้วครูแอนไม่ทานน้ำปลานะคะแล้วก็มีอันนี้น้ำยำปรุงมาเรียบร้อยก็คือมีแค่ พริกชี้ฟ้านะหั่นพริกชี้ฟ้าสดนะคะแล้วก็ใส่น้ำตาลนิดหน่อยแต่ว่าจริงๆแล้วครูแอนไม่กินน้ำตาลนะคะ ก็จะมีมะนาวนะคะแล้วก็ง่ายๆนะคะแตงกวามีคุณสมบัติในการทำให้ ร่างกายของเราสดชื่นนะคะแล้วก็อุ้มน้ำได้ดีถ้าเกิดว่าใครทำงานในออฟฟิศหรือว่าทำงานรู้สึกแล้วมันรู้สึกเหนื่อยล้านะคะเหมือนกับหมดเรี่ยวหมดแรงเราลองมายำแตงกวากินกันนะคะง่ายๆนะคะใส่ขิงถ้าไม่มีขิงเราก็ไม่ต้องใส่นะคะแต่ว่าแวนเป็นคนที่ชอบทานขิงนะคะขิงทำให้ต้านอนุมูลอิสระที่สำคัญเลยแตงกวาก็มีสารฟีนอลที่ต้านอนุมูลอิสระเหมือนกันนะคะเห็นไหมคะสถาบันเสริมความงามเขาจะเอาแตงกวาไปทำในการที่ เสริมความงามไม่ว่าจะเอาไปมาร์กหน้าหรือมาร์กผิวอะไรทำได้หมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นลองไปทำดูนะคะหาซื้อง่ายๆแตงกวาก็ไม่แพงนะคะ10 บาทเองนะ10 บาทก็ได้ตั้งหลายลูกเลยนะคะลองมายำกินดูนะคะเรายำให้คนในบ้านทานดูนะคะ ง่ายๆมากแบบนี้เองนะคะแล้วเราก็บีบน้ำมะนาวใส่ไปบีบน้ำมะนาวใส่ไป นะคะเอาเท่าที่เราต้องการเราอยากได้เปรี้ยวเราก็ใส่น้ำมะนาวเยอะๆนะคะเราไม่ชอบเปรี้ยวเราก็ใส่พอดีพอดีที่เราชิมดูนะคะใครชอบหวานนิดนึงก็ใส่น้ำตาลได้แต่ว่า ครูแอนไม่ชอบน้ำตาลนะคะ ใส่ให้หมดเลยนะคะรับรองว่าจานนี้ทานหมดนะคะขูดให้สวยๆหน่อยแต่ว่าเราไม่อยากให้ อยากเคี้ยวบ้างก็ไม่เป็นไรค่ะใส่ไปได้เลยนะคะใส่ลงไปได้เลยนะคะแล้วก็ใส่น้ำยำลงไปนะคะใส่น้ำยำลงไป มีพริกด้วยเคี้ยวพริกนิดนึงจะได้ ซูซ่านะคะ คนเข้าไปนะคะ คนเข้าไป เห็นไหมคะก็จะออกมาเมนูนี้ใส่แครอทด้วยแครอทนะคะบำรุงสายตาใครที่ใช้สายตานานๆนะคะลองไปยำดูนะคะไม่ยากเลยนะคะใครจะใส่เห็ดลวกก็ได้นะคะหรือว่า เห็ด หรือว่าใส่เนื้ออะไรก็ได้แต่ว่าครูแอนไม่ชอบนะคะเพราะว่าทานมังสวิรัติทานเจมาหลายปีแล้วก็เป็นคนที่ ไม่ชอบเพราะว่าเมื่อก่อนเคยเป็นภูมิแพ้นะรักษาไม่หายฉีดยาแล้วก็กินยามาตลอด18 ปีนะคะแต่พอมาทาน อาหารเจนะคะร่างกายก็ดีขึ้นไม่ต้องหาหมอนะคะแบบนี้เลยนะคะง่ายๆเลยไม่ยากเห็นไหมคะเมนู ยำแตงกวานะคะเราก็ทานได้เลยรสชาติจะออกเปรี้ยวๆนิดๆเผ็ดหน่อยๆนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยคือใส่น้ำมันงาด้วยนะคะเทคนิคคือใส่น้ำมันงานะคะ